สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับ เป็นเรื่องของคายวอลเกอร์เตรียมปิดฉาก หก ซีซั่นกับเรือใบสีฟ้า เพื่อสลับขั้วกับทางแบ็งฌาแม็ง ปาวาร์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพักยก สองสี่ ที่นี่ครบจบทุกความมันเหมาะสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ใครต้องการแนวทางใหม่ๆ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยครับกับ แอท พี เค สองสี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ระบุว่าแบ็งฌาแม็ง ปาวาร์แบ็คขวาทีมชาติฝรั่งเศส จะเป็นตัวแทนของคายวอลเกอร์ หากนักเตะทีมชาติอังกฤษย้ายร่วมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตามที่เจ้าตัวต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่ทราบกันว่าแบ็คขวาวัย สามสิบสาม ปี ได้บรรลุข้อตกลงทางวาจากับแชมป์บุนเดสลีกาทีมล่าสุด จากการรายงานที่ตรงกันของนักข่าวระดับท็อปของวงการตลาดซื้อขายนักเตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายฝั่งบาเยิร์นมิวนิกไม่ว่าจะเป็นฟลอเรียงเฟตเทนเบิร์ก เทียร์หนึ่งจากสกายเยอรมัน หรือคริสเตียนฟอร์จากสปอร์ตบิล แต่ก่อนหน้านี้ตามรายงานของแซมลีเทียร์หนึ่งซิตี้จาก The Atlantic ยู เค บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นสัญญาใหม่กับทางคายวอลเกอร์พิจารณาถึง สอง ปี แต่กลับกลายเป็นว่านักเตะรู้สึกแปลกใจอย่างบอกไม่ถูกกับข้อเสนอที่ซิตี้ยื่นเข้ามา ทั้งๆที่อายุอานามของคายวอลเกอร์ข้ามเส้นวัย สามสิบสาม ปีเรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ณ ตอนนี้คายวอลเกอร์ได้ตัดสินใจอนาคตของตนเองแล้ว และในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เขาจะเข้าไปคุยกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาก่อนที่ทีมจะเดินทางไปพรีซีซั่นที่ญี่ปุ่น ในขณะที่หลังบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกกำลังดำเนินการเจรจาข้อตกลงเรื่องค่าตัว โดยที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องการเม็ดเงินมากกว่า สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งทีมงานของซิตี้จะประเมินถึงความเป็นไปได้สำหรับการสลับขั้วในดีลนี้ โดยมีทางเบนจามินปาวาร์กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเป็นเป้าหมาย ซึ่งนั่นเป็นไปตามข้อมูลแบบ Exclusive ของฟาบริซิโอ โรมาโน ซึ่งรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ระบุว่าแบงฌาแม็ง ปาวาร์กองหลังอเนกประสงค์ของบาเยิร์นมิวนิกเป็นเป้าหมายสูงสุดใหม่สำหรับตำแหน่งแบ็คขวาของเรือใบสีฟ้า ตามรายงานบอกว่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศส ตกเป็นเป้าหมายสำคัญของซิตี้ในกรณีที่คายวอลเกอร์ได้ข้อสรุปในการย้ายไปอาริอันอารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีข้อตกลงที่ฟาบริซิโอ โรมาโนอธิบายไว้ว่า เป็นความก้าวหน้าในด้านของผู้เล่น แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ โรมาโนยังยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะหารือเรื่องเกี่ยวกับทั้งคายวอลเกอร์และแบงฌาแม็ง ปาวาน นักเตะชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ลงเล่นให้กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไป สี่สิบสาม นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟีฟ่าเวิลด์คัพมาแล้ว ปราการหลังสารพัดประโยชน์รายนี้ที่เล่นแบ็คขวาเป็นหลัก แต่ก็ยังสามารถยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและตำแหน่งกลางรับได้เช่นกัน หากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเสียไคล์ วอลเกอร์ออกไป และพวกเขาตัดสินใจไม่มองหาแบ็คขวาคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็อาจจะเลือกใช้งานผู้เล่นที่มีอยู่ในชุดปัจจุบันของเขา และเปลี่ยนผู้เล่นบางคนให้สวมบทบาทนั้นตลอดทั้งฤดูกาล ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วเพียงฤดูกาลเดียวมีผู้เล่นหลายคนหมุนเวียนเข้ามาทำงานในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งขวา จอห์นสโตน และมาริโอ อาคันจี ต่างทำหน้าที่ตรงนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ริโก้ ลูอิส เป็นดาวรุ่งที่เฉิดฉายขึ้นมาอีกคนในตำแหน่งนั้น ภายหลังจบจากศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับตลาดซื้อขาย และเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็ชื่นชอบสไตล์การเล่นของแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ ตามรายงานของเฟรียงเฟตเทนเบิร์ก สายข่าวตัวยงของบาเยิร์นมิวนิก สำหรับโอกาสในการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ของไคล์ วอลเกอร์ ในมุมมองผมมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะเจ้าตัวได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทางวาจาทางบาเยิร์นมิวนิกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโทมัสทูเคิลต้องการทางไคล์ วอลเกอร์ ซึ่งอยู่ในแผนการนำทีมเขาในฤดูกาลหน้า และต้องบอกว่าทางไคล์ วอลเกอร์เองก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไปอยู่กับทางเสือใต้ และเจ้าตัวเองก็จะเข้าไปคุยกับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ก่อนที่ทางซิตี้จะเดินทางไปพรีซีซั่นที่ญี่ปุ่น ซึ่งจริงๆเรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นไปตาม รายงานของนักข่าวระดับท็อปที่รายงานตรงกันนะครับ และหากไม่มีอะไรผิดพลาดไคล์ วอลเกอร์ก็น่าจะเป็นผู้เล่นคนที่สองที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ และคราวนี้ครับมาพูดถึงทางแบงฌาแม็ง ปาวากันสักหน่อยครับ พูดถึงความเหมาะสมกับแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลใหม่นี้ ผมแตกออกเป็น สาม ประเด็นใหญ่ด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกครับไคล์ วอลเกอร์ย้ายออกไปก็ต้องมีตัวแทนครับ เพราะฝั่งขวายังไม่นิ่ง แม้จะมีตัวที่เล่นได้ครับทั้งมาริโอ อาคันจี ลีโก้ ลูอิส หรือแม้กระทั่งทางจอห์นสโตนก็ตาม อย่าลืมครับว่าตอนนี้สโตนได้ประจำอยู่ตำแหน่งมิดฟิลด์แล้ว และเขาก็เล่นได้ดีด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะดึงเจ้าตัวลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ส่วนทางด้านลีโก้ ลูอิส ซึ่งยังไม่ใช่ตัวหลักของทีมในฤดูกาลหน้า เพราะอายุก็ยังน้อย และผมก็คิดว่าเป๊ปอาจจะยังไม่ได้ไว้วางใจทางลีโก้ ลูอิสขนาดนั้นด้วยนะครับ ประเด็นที่สองครับ ความเป็นแนวรับสารพัดประโยชน์ของทางแบงฌาแม็ง ปาวา ซึ่งแผนของทางเป๊ปตอนนี้ครับใช้ในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง แน่นอนว่าตาม formation นี้ครับ ปาวานสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวา และหากว่าต้องมีเหตุฉุกเฉินให้ทางเป๊ปต้องเปลี่ยนแผนเป็นหลังสี่ ปาวาก็สามารถยืนเป็นแบ็คขวาได้อย่างสบายเลยนะครับ ประเด็นที่ สาม ครับ ประสบการณ์ที่สะสมมาเกือบ สิบ ซีซั่นกับเกมฟุตบอลระดับสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการอยู่ทางบาเยิร์นมิวนิกมา สี่ ฤดูกาล มีประสบการณ์การลุ้นแชมป์ทุกปี เจอเกมที่มีความกดดันอยู่บ่อยๆ และที่สำคัญครับ เขาเคยผ่านเวทีระดับชาติอย่างฟุตบอลโลก และยูโรมาหมดแล้ว เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงพีคของการเป็นนักเตะอาชีพ ซึ่งถือว่าประสบการณ์ที่เขาเคยมีครับ ถ้ามาอยู่กับซิตี้ก็คิดว่าจะนำมาใช้ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมได้แน่นอนครับสำหรับทางแบงฌาแม็ง ปาวาร์นะครับ ถ้าหากว่าได้ย้ายมาอยู่กับทางซิตี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับสำหรับในดีลของไคล วอลเกอร์และแบงฌาแม็ง ปาวาร์นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ